สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้ก็ยังอยู่กับฟาร์มนายฮ้อยตั้มย่ามไหมทองคือเก่าครับ แต่ว่านายฮ้อยตั้มบ่อยู่อีกแล้วเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้สิพาพี่น้องมาลักชมฟาร์มเราครับ โดยคุณพ่อตาเราสิเป็นคนดูแลพาชมครับมื้อนี้ก็ย่างเข้ามานี่ก็เป็นพระเอกประจำฟาร์มเราเด้ครับ นี่เจ้าเทพมังกรนี่ครับ พ่อพันธุ์ที่นายฮ้อยตั้มเรามาให้พี่น้องเกษตรกรอำเภอใกล้เคียงบ้านแท่นหรือว่าภูเขียวแถวนี้ครับ ให้เอามาทับสดครับน้ำเชื่อบ่มีคุณพ่อแล้วว่าแล้ววังหันก่อน
ยังบ่ทันได้รีดรีดปีใหม่ปีใหม่
บ่ทันได้รีดแต่เราสิรีดอยู่เน้นๆทับสด
รีบปีใหม่นี่แหละ
ก่อนอื่นก็ไปหาผู้ดูแลเป็นเจ้าของใหญ่ก่อนตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตาแนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักแน่ในคลิปใหม่เด้เนี่ย
เอาไม่กับพ่อทองสุขโชคบัณฑิต
พ่อทองสุขโชคบัณฑิต
เออ
ฟาร์มอยู่บ้านอย่างตา
บ้านหนองผักหลอด
บ้านหนองผักหลอดตำบล
ตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นนี่ละ
เนี่ยครับเป็นเจ้าของเลยแม่นบ่ตามือเนี่ย
เออก็มื้อนี้ก็สิเป็นเจ้าของด้วย
สามตัวนี่มูลค่าเกือบ10 ล้านหมุนได้แม่นบ่ตาได้เข้าเนี่ย
ได้ครับ
เนี่ยควายสามตัวอยู่คอก VIP เนี่ย
พูดแล้ว
จังพระเอกตัวนี้ก็หลายลักหลายล้านเด้ครับนี่ครับนี่พี่น้อง
ต่างต่าง
นี่ก็เป็นตัวที่สอง
อันนี้ว่าจะ
ตัวแรกนี่ซื้อเทพมังกรแม่นบ่ตา
ตัวนี้ซื้อกะละเกตนี่
โอ้นี่แม่นี่กาลเกต
กะละเกตสาวยังมาทันทับนี่
สาวนางสาวกาลเกต ที่ตัวนี้เราสิขายบ่ตาในห้อยอ่ะ
อันนี้พ่อก็ย่านวกนั่นอยู่
โอ้สาวกาลเกตไหมพี่น้อง
ตัวนี้ อันนี้ซื้อ
ปาดพ้นสูงเท่าไหร่ตาเนี่ย
มีคนให้แล้ว
โอ้ย
มันขายบ่ได้คือว่าไว้เป็นแม่พันธุ์น่ะเด้
โอ้ไปเป็นแมว
แต่ว่ากับบ่แน่ลูกกับบ่แน่กันละลูกก็ได้
ครับ มันบ่แม่นสูง160หรอหรือเนี่ย
สูง152
เนี่ยปาดสาวอายุจากปีครับสูง 152 เนี่ย
2 ปี 2 เดือนโอ้ยเทพเทพเทพ เอาเพื่อรักจังไหนวะ
พระเอกรักออกคอกอีกแล้ว โอ้ยเพิ่นเห็นหญ้าไว้บ่หญ้าเพิ่นกินไว้ล่ะ
จับกระเกียดนะเสร็จละ
กาลเกตก็สิออกแล้วมาแม่อีสาวละ
เทพก็ออกให้นะ
ไปใส่อีกเนาะบัดนี้ไปแล้วสาวกาลเกต
จับกระเกียดนะ
จับมานะจับมาแม่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องสาวกาลเกตดูพุ่นนะครับ สาวซ้ำน้อยอายุ
ยังหน่อย
ทันพอ2 ปีบ่ตา
จับเลยจับเขาเลย
ป๊าดเบิ่งความสูงเบิ่งแข้งขาดูพี่น้องครับนี่
เดี๋ยวไล่ดอกจับเขาเลยหยอดหยอดลูกหยอดรอยหยอด
เขาคอกเพิ่นบ่ทันได้ปล่อย
โอ้ยโต๊ะแตก
ล็อกไว้ดีๆตาล็อกไว้ดีๆ
โอ้ตัวนี้มันคือล็อกบ่อยู่นี่มันไปใส่นี่
รูดเข้ามาอีก
ตัวล็อกไปใส่นี่
มันขาดไปใส่บูน่ะแนวดึงมันน่ะ
โอ้
มันต้องดึงปึ๊บบ่แม่นติ
ดึงบึ๊บเลย
นะเพิ่นสิออก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เอาหญ้า เพิ่นตาเอาหญ้าเพิ่น
เอาไปพูดไปพูดไป
โอ้ย เพิ่นเห็นหญ้าไว้คือบ่หอมเห็นเบิดรถ
เอาเสียกมามัดก่อนแล้วนี่
เอาครับมาเพิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับบัดเนี่ยโยตีตามมาพี่แม่กาลเกตไปแล้ว แต่ว่าคันได้ราคาสูงๆเราอาจสิขายก็ได้แม่นบ่ตา
บ่แน่บ่แน่คือกันละ
เอาพี่น้องเจ้าของเราบ่อยู่ให้ชมนะครับคันสนใจตัวใดเป็นพิเศษกะค่อยโทรมาสอบถามน้องก้น
อ่ะ ไปมัดขอมันเนี่ย เออนี่ละ
นี่ ตัวกาลเกตนี่อายุจากปีตาเจ้ารู้ป่ะ
2 ปี 2 เดือน
เนี่ย
2 ปี 2 เดือน
ความสูงเปิดขวย2
กับ
ปี 150กว่า
ก็ 25 วันเดี๋ยว25 วันไปไหน้
โอ เพิ่นเป็นลูกเต้าเราได้ตารู้จักบ่
ลูกลูกบอก เราบอกเก้าเจริญนี่ละเนี่ยลูกเก้าเจริญละเนี่ยลูกเก้าเจริญ
โอ้เราเก้าเจริญ อ๋อลูกเก้าเจริญพี่น้อง2 ปี152ตีว่างั้นน่ะ
52
เอาตาปล่อยมาเบิ่งตัวใหม่อีกบัดเนี่ยพอแล้ว แต่ว่าตัวนี้ได้ข่าวว่าขายแล้วแม่นบ่ตาเนี่ย
อันนี้มาขายแล้ว มาลีเนี่ย
นี่ยังก็
มาลี
เนี่ยมาลีน้องมาลีซั่นดอกควายสาวบ่แม่นเลยเนี่ย
น้องมาลีควายสาวทับเลยละ
ทำแล้วขายแล้วเรียบร้อยแต่ว่าบ่ทันเอาไปดิตา
ทับ พาแล้วบ่ทันเอาไป
ตัวนี้ให้พี่น้องกะในโลกขายเป็นล้านพวกนี้นะครับตัวนี้ก็ได้ ลูกเต้าเล่าได้ตาตัวนี้
อันนี้พอโมอย่างมันมาสูตรเดียวกันนะมันบัก เบิ่มถึงลูกตัวนี้เห็นตัวไหนวะ
แต่ว่านายฮ้อยตั้มเรา
นี่พ่อก็บ่ฮู้จักคือกันว่าเขาซื้อมาจากไส
ว่าขายไปล้านกว่าบาทแล้วเด้พี่น้องผมโทรศัพท์ถามเราว่าหันพี่น้องครับนี่ ก็ถ่ายไปพี่น้องชมซื่อๆล่ะเนาะตาเนาะ ตาพอแล้ววันนี้เพิ่นขายไปแล้วมาเบิ่งตัวใหม่เพิ่นน่ะ แต่ว่าซุ้มในคอกนี่เราก็สิขายเบิดทุกตัวแล้วเนาะตาแม่นบ่
ขายเบิดขาย
แต่ว่าเจ้ารู้จักราคาบ่ตา <laughs> บ่รู้จักประวัติแม่นบ่
ตัวนี้ มันของเขาหรอกตัวนั้นของเขาตัวนั้นของเขา
ใดตัวเนี่ย ตัวใดตัวดอนน้อยเนี่ย
บอสตัวใหญ่
ตัวใหญ่ควายเพิ่นมาฝากทับติ
เขาฝากมาทับเขาฝากมาทับลูกตัวใดวะ
ตัวดอนนี่เด้
อีดอนนี่มัน
บ่ดอนน้อยพี่แม่เพีย
ทับนี่ละทับบัก ฮะ
ดอนนี่แม่
อ๋ออีดอนน้อยเนี่ย อีดอนน้อยนี่มันมาจากซื้อมาจากอะไรล่ะ น้อยนี่แม่พ่อก็บ่รู้จักเลยนี่ตัวนี้
โอ้แต่ว่าเราก็สิซื้อมาขายแล้วแม่นบ่
แต่ว่าขายแล้วคือกัน
ขายแล้ว
เขาว่าขายแพงดอกขาย 70,000 กว่านึง 75,000นึง
ที่โอ้ตัวนี้ขายไปแล้วพี่น้อง
คน ที่ไปอยู่เกาหลีเนี่ยออกมาเนี่ยมาซื้อเอาแล้ว
โอ้เพิ่นซื้อไว้แล้ว
แกโทรมาเรื่อยแหละทุกมือ
ที่โทรมาเช็คควายเจ้าของเลี้ยอยู่ติ
คน แกก็คอยเจ้าของเรื่อยนะ
โอ้ฝากเลี้ยงไว้ก่อน
ฝากเรื่อยไปก่อน
แม่นี่เด้สันแม่ดอนนี่เด้ลูก
เมดอนนี่เอามาไหมแต่เอามาทับบัก
เอามาไหม โอ้ยเอามาใส่ดอนต่อดอนน่ะ
เทียบนี่แหละ ใส่ดอนตะลอนนี่แหละ
สิได้แม่ใหญ่โอ้เพิ่นสูงหลายบ่ตาตัวนี้
ตัวนี้สูง140ถึง
โอ้นี่ล่ะกำลังดีเนาะแม่พันธุ์เนาะ
140นี่แหละ
ครับผัวตัวบักใหญ่เด้อพี่น้อง
ลุกดูละลุกดู
โอ้เราสิเอามาใส่เทพมังกรพี่น้อง
ตัวนี้ 140 140 ปลายๆนี่แหละ
ดอนต่อดอนเจอกันเนี่ยพี่น้องครับเบิ่งลูกออกมาสิในอลังการแต่อันนี้ก็ได้ยาวคือกันเด้เนี่ยเนาะ
ยาวคือกัน
แม่ก็ยาว
ให้ลูกดีปะนี่
ให้ลูกดี
ให้ลูกเกินโต
ครับมาเจอเทพมงคลสิออกเป็นสร้างแล้วพี่น้องบ่แม่นควายแล้วบัดเนี่ย
นะครับว่าหลายดอก200,000 ปลายนี่ละ
นี่ก็สิขายคือกัน
ขายคือกัน
เพิ่นมีเราทั้งใดบ่ตาตัวดอนนี่
อันนี้พอยังไม่รู้จักเลยว่าเรามันมาจากไสนะ
ติ ผู้ใดสนใจตัวใดผมไล่เบิ่งแล้วก็โทรถามนายฮ้อยตั้มโดยตรงเด้อครับ
เราต้องถามเพื่อนโดยตรง
ตัวนี้เดี๋ยวนอนอยู่นี่เดี๋ยวเพิ่นขายบ่เนี่ย
อันนี้ของ
ขายไปแล้วติ
นี่ลูกบักอย่างนั้นบ่ทันขายหรอกครับตัวนี้บ่ทันขาย
เนี่ย
ตัวนี้บ่ทันขายเลยนี่ ของ โอ้ยไม่เกี่ยกตุ่มแท้อีพ่อกูเว้ย
<laughs> ควายนายฮ้อยตั้มบ่ต้องถามราคาหลักหมื่นเด้อพี่น้อง มีแต่เกรดระดับใดบุ เราคัดสรรมาพี่น้อง
อันนี้ก็
โอ้ สูงข้างย่างเลยพี่น้องครับนี่
200,000 กว่าเนี่ย
เนี่ย อ๋อ บ่ทันพอปีได้เป็นบ่ตาตัวนี้ พอแล้วบ่
ก็ปีกว่าอยู่
เนี่ย ปีกว่าแล้วหรือ
กว่าน้อยๆ อยู่ดอก
อ๋อ สูงโค้งย่งเลยไหมครับ เบิ่งด้วย เบิ่งผมสิกะพี่น้อง เบิ่งผมสูง 180 คันระดับนี้ โอ้ บ่แม่น 140 แล้วบ่นี่
ปีกว่าน้อยๆ นี่ละ ปี 3 เดือนนี่ละ ประมาณนี้
ปีกว่าๆ เนาะ เอ้า ผู้ใดสนใจตัวใดก็ค่อยเบิ่ง ตัวนี้เด้สันตาสูง
เดี๋ยวแม่ควายพื้นบ้านเขาดอกเนี่ย
เนี่ย
มันเป็นควายพื้นบ้าน มันเนี่ยทับมาแล้ว แต่ว่ามันลูกติดมานำ ขายลูกมันออกแล้วเนี่ย
ติ
ขายลูกมัน 100,000 เนี่ย
แม่เพิ่นก็สิขายกัน
แม่ทับแล้วขายกัน
แม่ทับพ่อได้ไว้
อันนี้เขาว่าทับบักหยัง บักเก้าเจริญติว่าไว้
ทับเก้าเจริญ
เก้าเจริญหมา เก้าเจริญแหละ
ตัวนี้เดี๋ยวฮู้ราคานำเราบ่เนี่ยตา
ตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้มันว่ามันเหลืออยู่ประมาณ 150,000 เด้อ ทับไว้
โอ้
ทับไว้แล้วเด้แต่ว่าถ้ามีลูกใหญ่แล้วก็
ทับไว้
แต่ว่าลูกมันขายไปแล้ว
ถ้าทับออกมาลูกมาอีกก็จะเป็นราคาต่าง ตัวนี้มันกลมครึ่งหนึ่ง บ่แม่นตัวนี้ที่เราว่าขายไปแล้วหรือเนี่ย
ตัวนี้ก็ขายแล้วนี่ ตัวลูกมันเนี่ย ตัวแม่ว่าทั้งขาย
ตัวแม่บ่ทันขายแต่ลูก ปุ้ย เบิ่งลูกเพิ่นดูพี่น้อง
ลูกขายไปแล้ว 300,000 เนี่ย ตัวผู้
<laughs> ลูก 300,000 พี่น้องผู้ใดจำ ผมจำได้แต่คลิปก่อนเนี่ย ผมจำได้ตัวงามๆ เนี่ย ตัวผู้แม่นบ่ตาตัวนี้
ตัวผู้
เบิ่งหน้าตาเพิ่นดูครับ 300,000
เพชรเนี่ย ไอ้เพชร
ไอ้เจ้าเพชร ราคา 300,000
ตัวแม่เนี่ยทับแล้วนี่
300,000 นี่เราขายแล้วเด้ บ่แม่น
ยังบ่พาดรอบอยู่ ยังบ่พาดรอบอยู่นี่
อ๋อ ตัวแม่ก็ทับแล้วเนาะ
ทับแล้ว
เนี่ยครับ ผู้ใดสนใจตัวใดค่อย
ตัวแม่ก็ขายเนี่ย
โทรมาสอบถามนะครับ
ตัวแม่ก็ ตัวนี้ก็ขายกัน
ครับ ขายคือกันเบิดแล้วพี่น้อง
ล้านน้อยๆ นี่ละ
ขายยกคอกเลย เนี่ยครับ ซุ้มนี่ก็ขายเบิดแม่นบ่ตา ยกคอกเลย
ขายตัวนี้ก็ขายไปแล้วนี่
ขายไปแล้ว
300,000 เนี่ย
โอ้ ตัวนี้ผมเคยมาถ่ายของเราอยู่เนี่ย มันคุ้นๆ อยู่เนี่ย
ตัวนี้มานแล้วนี่
นี่ อันนี้ก็ขายคือกันเนาะ
ขายคือกัน
โอ้ มีงัวพร้อมรถตา งัวขายบอกงัว
งัวทับ งัวทับก็ขายอยู่
งัวเป็นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ บราห์มันเรียบร้อยแล้ว
มีฮอดงัวพ่อพันธุ์บราห์มันร้อยพุ้นเด้พี่น้อง ฟาร์มนายฮ้อยตั้มเนี่ย
ไอ้โคก
ไอ้โคกพุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งบราห์มันร้อยเด้เนี่ย
สายเลือด
พ่อพันธุ์ควายก็มี พ่อพันธุ์
มาจากอเมริกาเนี่ย มาจากอเมริกานี่
โอ้ มาจากอเมริกาเลย
พ่อนอกแม่นอกน่ะ มาออกในไทยน่ะ
โอ้ พ่อนอกแม่นอกมาพ้อกันในไทย
มาออกพี้ แต่เอามาจากพุ้น มาออกบ้านเราพี้
เจ้าโคกว่าติ
ไอ้โคก
โคกนี่ก็รับผสมให้เกษตรกรกันติตา
ผสมคือกัน
ราคาเท่าไหร่ ราคาผสม
ผสม 1,500
1,500 จักเทื่อ สามเทื่อบ่
สามเทื่อ
สามเทื่อคือกัน เอาจนติดพุ้นละเนาะ เว้าง่ายๆ เนาะ
ว่าง่ายๆ จนติดพุ้นละ
เอาครับ นี่ละมีงัวหินดู โอ้ งัวบราห์มันติ
ทับ 100 กว่าตัวแล้วด้วยเนี่ย
ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง สายงัวก็มี ป๊าด นายฮ้อยตั้มนี่เราเอาทุกอย่างด้วยนี่เนาะ เรามาสายนี้แล้วเนาะ นี่ครับผม อันซุ้มที่ผมถ่ายๆ มากัน พี่น้องสนใจ ตัวใดที่ผมว่าบ่ทันขายตาแล้วว่าบ่ทันขายก็โทรมาสอบถามเด้อครับเด้อรายละเอียดต่างๆผมก็บ่รู้คือกันพี่น้องตาเราก็บ่ค่อยรู้แต่ตัวนี้เราขายแล้วเด้อ300,000ครับนี่
บ่ค่อยรู้เก่งเลย
นี่ครับมาแต่ละรอบควายเราก็ ยังบ่กี่ตัวซุ้มแม่นแพงๆนั่นขายเบิดแล้วนี่แม่ตาแม่นบ่
ไปแล้วเดี๋ยวถ้าเมียไม่อีก
ตัวละบักล้าน2ล้านที่อยู่คอกแรกนี่หายเบิดแล้วพี่น้องกว่าเบิ่งตัวนี้
ขายไปหมดแล้วซุ้มนั้น ไปร้านต่อร้านขายหมดแล้ว
ขาวซ้ำน้อยดูหุ่นนะ ไว้ผมเพิ่นก็เห็นผมเป็นแปลกๆหน้าเลยครับมันยืนเบิ่ง <laughs> รู้สึกว่าสิมาดูฟาร์มในห้อยตั้มเนี่ยพี่น้องมันอยู่ใกล้กันเนาะบ้านเพชรกับบ้านหนองผักหลอดแม่พี่น้อง
ใกล้กัน
เพราะว่าน้ำพระเอกเพิ่นมานั่นแหละเจ้าเทพมังกรมาจากงานหมักสมโอครับ เพิ่นนั่นเป็นแขก VIP ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านผู้ชมที่มาเที่ยวงานเนาะตาเนาะคนไปเที่ยวงานต้องรู้ไปเบิ่งอันเจ้าเทพมังกรของนายฮ้อยตั้มเบิดแม่พี่น้อง
โลเบื้องนี่แล้วกันเลยอะ
หนึ่งในหันกับมีผมนี่แหละครับผมได้ไปขี่น้ำเพิ่นแล้ว เจ้าเทพมังกรกับเบิ่งเป็นคลิปแรกเด้อครับเจ้าเทพมังกรพ่อพันธุ์ดังประจำฟาร์มเราว่างั้นนะ นี่ครับคอก VIP 3คอกนี่มูลค่าเกือบ10 ล้านเลยครับนี่ ถามราคานอกรอบจากกันเรามาเนาะตาเนาะ
ไม่ 10 ล้านไปแล้ว
ปวดแหละครับพ่อพันธุ์เราอ่ะเอาครับคลิปนี้ก็
บาทเดียว
เป็นการชมบรรยากาศในฟาร์มเนาะตาเนาะชมเนี่ยแต่ว่าตัวใดเราบ่ทันขายก็โทรมาสอบถามเอาเด้อพี่น้องครับ
สนใจก็สอบถามเอา
เจ้าของเราบ่อยู่ครับมักตัวใดก็ค่อยถามเอาตามที่ผมไล่ไปน้ำคลิปแล้วเนาะตาเนาะ
ครับ
เบอร์โทรผมก็ลงไว้ห้องไหนห้อยตั้มในคลิปเด้อพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ